อาชอบที่นี่ไหมจ๊ะ
ก็ดีนะคะ ตกแต่งแปลกดี มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยอะค่ะ เราสองคนก็เลยดูแปลก
ก็ยิ่งดีใหญ่เลย เราจะได้ไม่ต้องเจอใครที่รู้จักเลยจ้ะ
ๆเอ๊ะน้องคนนั้นหน้าตาคุ้นจังเลยนะคะ คนที่ผมหยิกๆใส่ชุดขาวๆ
ไม่ต้อง
ลุงต้องเหรอคะ
ต้องมากับใครเนี่ย
มากับเพื่อนๆมั้งคะ
เดี๋ยวผมคงต้องหลบออกไปก่อน บาย เช็คบิลด้วยนะ อาถ่ายจ่ายแทนผมก่อนนะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่อ่างฉันหน่อยนะแจ็ค
โอ้อะไรวะท่าเต้นครับท่าเต้นเต้นไงครับ
ฉันแค่ควงด้วยไม่ได้คิดจะเอาเป็นแฟนนะ
โอเคโอ้ โคตรน่ารักเลยอ่ะ
อะไรนี่มากับฉันอะ
โอ้ คนนี้ไงนี่ไงคนนี้น่ารักมากเลย
คนนี้ดูคุ้นๆ
รู้จักด้วยเหรอเฮ้ย
อืม
เฮ้ยสนใจเลยที่หรอแกล้งมา เล่นต่อเล่นต่อเออ